Cry Babies, Cry Babies Magic Tears ในโลกแห่งเพื่อนสีและการประจนไปแสนวิเศษ Cry Babies
คริสต์มาสล่วงหน้า เอาล่ะเบบี้ อีกไม่กี่วันก็จะถึงคริสต์มาสอยู่แล้วนะเร่งมือกันหน่อยเพราะเรายังต้องทำโบอีกหลายอันเลย ทุกอย่างต้องออกมาเลิศ
งานดอกไม้เป็นไงบ้าง
เยี่ยมเลย ว่าแต่เธอใช้สองมือทำเป็นไหม
เป็นสิ ดูนะ เธอได้ทึ่งแน่ ทาดา เอา
เอาเถอะใช้มือเดียวเหมือนเดิมก็ได้ แต่เร็วหน่อยนะ
ว้าว ออกมาดูดีเลยนะเนี่ย
ขอบคุณยังเหลือต้องทำอีกเยอะเลย
แต่ระวังอย่าลืมเขียนจดหมายคริสต์มาสซะล่ะ
ไว้ก่อนไว้ก่อน เรายุ่งกันมาก
โอเค
เอาหน่อยลีอาเราต้องแต่งไฟ
เข้ามาสิคอนนี่ เธอต้องมาดูนี่ ปฏิทินนับถอยหลังคริสต์มาสแต่ละช่องจะมีวันที่และของขวัญวิเศษอยู่ข้างใน
ว้าว เหลือแค่2ช่องเท่านั้น ก็แปลว่า
เหลืออีกแค่2วันก็จะถึงคริสต์มาสแล้ว
แบบนี้เราต้องรีบเขียนจดหมายแล้ว ฉันจะไปบอกทุกคนให้รู้ไว้
ฮะ ในที่สุดอันสุดท้ายซะที
ถ้าเสร็จแล้วมาช่วยฉันจัดบอลคริสต์มาสด้วยนะ
อยากได้บอลคริสต์มาสเหรอ เอาไปเลย
หยุดนะหิมะไม่ใช่ของคริสต์มาสสักหน่อย
ทำไมเธอได้เป็นหัวหน้า ฉันนี่แหละหัวหน้า
ลีอาเอาหิมะไปแต่งมงกุฎ
นี่ อีกแค่2วันก็จะถึงคริสต์มาสแล้ว พวกเธอได้ส่งจดหมายไปขอของขวัญกันหรือยัง ตลกตายล่ะ
ของขวัญ เย้ ว้าว นี่ฉันหลับไป2วันเลยเหรอ
ว้าว
คริสต์มาสแล้ว ปาร์ตี้ที่บ้านฉันเลย
เย้
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
ไม่นะ ไม่มีของขวัญเลย มีหลายเรื่องต้องทำเกินไปจนฉันลืมเขียนจดหมายไปเลย
ฉันด้วย
ฉันด้วย
ถ้าเราไม่มัวแต่เถียง
เราก็คงได้เขียนจดหมายไปแล้ว
เป็นคริสต์มาสที่แย่ที่สุดในชีวิตฉันเลย
ฉันเตือนแล้วนะตอนไปส่งของตัวเอง แต่พวกเธอไม่ยอมฟังฉันเลย
ถ้างั้น เธอได้ของขวัญเหรอ
มันคืออะไร ฉันอยากได้
พวกเธอมองไม่เห็นหรอก มันเป็นของพิเศษ
ของพิเศษเหรอ ไงก็เถอะมันเล็กมากเลย อ๋อ
ตรงนี้ไม่มีของขวัญ
ทำไมเธอถึงได้ดีใจนะในเมื่อของขวัญเธอก็ไม่เห็นมี
มันอยู่ตรงนี้แต่พวกเธอมองไม่เห็นกันฉันขอให้พวกเราทุกคนอยู่ด้วยกันโดยไม่เถียงกันนี่แหละคริสต์มาส
โอ้ เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกเลยล่ะ
โอ้สวยมากเลย
สวยจริงๆใช่แต่เราก็ยังไม่มีของขวัญอยู่ดี
บอกมาพวกเธอไปเอาของขวัญพวกนี้มาจากไหน ฮะพูดจริงเหรอนี่พวกเธอแอบไปเปิดเอาจากสองช่องที่เหลืออยู่ของปฏิทินนับถอยหลังเหรอ
ถ้างั้น วันนี้ก็ยังไม่ใช่คริสต์มาสแต่เป็นวันพรุ่งนี้
ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้พวกเราก็ยังเขียนจดหมายได้นะสิ
โอ้
ฉันจะขอสิ่งเดียวกันกับคอนนี่เลยให้เราได้อยู่ด้วยกันไปตลอด
ฉันด้วยฉันด้วย
ฉันเหรอฉันก็จะขอให้พวกเราได้อยู่ด้วยกันตลอดไปเหมือนกันแหละนะ